สวัสดีครับ ผมนายวันฮาซิฟ สันตินราพงศ์ครับ
ผมนายวารีฟ ดาราเง๊าะครับ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสครับ
ในปัจจุบันนะเราจะสังเกตได้ว่ามีผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปด้วย และยังมีผู้ป่วยบางส่วน ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีญาติผู้ป่วยมาคอยดูแล ซึ่งอาจจะทำให้ภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปอีก จากปัญหาข้างต้นอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยดูแลผู้ป่วยไม่ทั่วถึง อิงจากประสบการณ์จริง ผมได้เคยเข้าโรงพยาบาลอยู่ครั้งหนึ่ง และณคืนหนึ่งน้ำเกลือในห้องผมเนี่ยได้หมดลง และไม่มีใครไปแจ้งพยาบาล จึงทำให้เลือดของผมเนี่ยไหลย้อนกลับเข้าสู่สายน้ำเกลือ จากปัญหาเหล่านี้นะฮะเราจึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าเวียงสุวรรณสมาร์ทโหลดเซลล์ครับ สโลแกนของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้คือ
สะดวกประหยัดทันสมัยครับ
สะดวกประหยัดทันสมัยครับ
สะดวกคือเพียงแค่พยาบาลเปิดเครื่อง พยาบาลก็สามารถตรวจเช็คปริมาณของน้ำเกลือได้เลยครับ ประหยัดคือประหยัดเวลาที่เจ้าหน้าที่พยาบาลต้องเดินไปตรวจเช็คปริมาณของน้ำเกลือในแต่ละห้อง แต่เจ้าหน้าที่พยาบาลสามารถตรวจเช็คปริมาณของน้ำเกลือของทุกห้องผ่านจอมอนิเตอร์ในห้องควบคุมได้เลยครับ
ทันสมัยคือ เพียงแค่เรามีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เราก็สามารถที่จะดูปริมาณของน้ำเกลือได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วครับ
วัตถุประสงค์ของเครื่องเวียงสุวรรณสมาร์ทโหลดเซลล์ 1. เพื่อแจ้งเตือนปริมาณของน้ำเกลือ 2. เพื่อลดภาระงานของพยาบาล 3. เพื่อประหยัดเวลาและต้นทุนของโรงพยาบาล 4. เพื่อแก้ไขปัญหาการคาดการณ์ปริมาณของน้ำเกลือที่ไม่เที่ยงตรงครับ
วิธีการใช้งาน พยาบาลทำการเปิดเครื่องเวียงสุวรรณสมาร์ทโหลดเซลล์ จากนั้นตัวเครื่องจะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อัตโนมัติ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วพยาบาลสามารถเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ทำการกรอกชื่อและรหัสผ่าน เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถแก้ไขข้อมูลได้ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วพยาบาลสามารถดูปริมาณของน้ำเกลือ และสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆ ได้ครับ
เมื่อน้ำเกลือถึงระดับต่ำกว่าที่กำหนดแล้ว ตัวเครื่องจะแสดงเป็นสัญญาณไฟกระพริบ และจะส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์ด้วยครับ
หลักการทำงานนำน้ำเกลือไปแขวนบนเครื่องเวียงสุวรรณสมาร์ทโหลดเซลล์เซ็นเซอร์รับน้ำหนักจะเกิดการบิดตัวและปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา แต่กระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมานี้เป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ซึ่งไม่สามารถใช้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ได้ จึงต้องใช้ amplifier เพื่อขยายสัญญาณไฟฟ้า และแปลงสัญญาณอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิตอลและส่งผลไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำการประมวลผลตามโปรแกรมที่ได้เขียนไว้ และจะส่งต่อข้อมูลผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังเซิร์ฟเวอร์ เพื่อแสดงผลผ่านทางหน้าจอมอนิเตอร์ต่างๆ ครับ
การปรับปรุงและพัฒนาผลงาน 1. เราได้เพิ่มจำนวนแบตเตอรี่ เพื่อเพิ่มระยะเวลาในการทำงานจากเดิม 4 ชั่วโมง เพิ่มมาเป็น 8 ชั่วโมง 2. เราได้เพิ่มฟังก์ชันในการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify เพื่อเพิ่มช่องทางในการแจ้งเตือนปริมาณของน้ำเกลือครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับคำปรึกษาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ พวกเรามีความตั้งใจจริงที่จะทำให้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เป็นจริง และพวกเราหวังว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะนำไปถูกติดตั้งในโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พยาบาลและช่วยเหลือคนไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ